เราปฏิบัติตัวเราเพื่อศีลธรรมปฏิบัติเพื่อช่วยตัวเองอันดับแรกต้องช่วยตัวเองอันดับต่อไปก็ช่วยโลกเพื่อยสงสารหมู่เพื่อนเป็นลำดับธรรมดาตามกำลังความสามารถของเราทีนี้เวลาเราปฏิบัติ เ็ยพยุงจ,จิตใจให้เป็นที่แน่ใจให้มีความเข้มแข็งให้มีความแน่ใจอย่างเต็มที่แล้วเราก็ไม่หวังขึ้นอะไรทั้งนั้นเพราะพึ่งตัวเองได้แล้วนั่นหลักใหญ่ของการปฏิบัติธรรมถ้าเมื่อเรายังไม่สามารถพึ่งตัวเองได้เราก็พึ่งครูพึ่งอาจารย์ให้ท่านในอุบายแนะนําสั่นสอนตลอดทั้งวิธีการต่างๆที่เราจะต้องบําเพ็ญ โดยลาดับลาดาตามขั้นตามภูมิต้องได้รับคำนแนะนําตัดเกินต่างสอนไปเรื่อยๆจนกระทาั่งถึงที่สุดปุดหมาปลายทางไม่มีทางไปอีกแล้วอ,อันว่าสิ้นสงสัยนั่งเรียกว่างไม่หวังพึ่งอะไรทั้งสิ้นะคือพึ่งตัวเองได้แล้วประจักษ์กับใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรบกพร่องภายในใจิตใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ตายที่ไหนก็ตายได้ไม่มีอะไรเป็นปัญหามันเป็นปัญหาเฉกับเรื่องของความห่วงความใยในถาุในขันในคนนั่นคนนี้เพราะความเป็นอยู่ภายในจิตใจของเราเองที่จะเป็นอย่างนั้นมันเต็มที่แล้วมันก็ปล่อยได้หมดการตายตงตายง่าย ดังที่ได้พิจารณามาแล้วพิจารณามาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในสิ่งที่จะเป็นไปตามความเข้าใจนั่นแล้วจะไปะยากอะไรไม่มีอะไรยากความแก่ก็ทราบว่าแก่ไปทุกขณะขณะการพิจารณาก็การตาขายคุยยานความรู้ปัญญาความเข้าอกเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างครอบไว้หมดความเจ็บความทุกข์ความลําบาก ซึ่งมีอยู่ในท่านในขันไม่มีอยู่ในที่ใดแหละเป็นสําคัญมีอยู่ที่เราเราเรียนเรื่องแบบนี้รู้ตามความจริงของมันทุกแง่ทุกมุมแล้วเราก็ปล่อยเนี่ยจนกระทั่งรู้เต็มภูมิของจิตแล้วก็เรียกว่ากลางตาขายได้หมด อา้าวแก่แก่ไปไหนก็แก่ไปถูกตาขายที่ท,ทราบไว้แล้วรู้ไว้แล้วเจ็บทุกข์ทรมานในร่างกายส่วนต่างๆก็ทราบแล้วด้วยปัญญาเนี่ย <Yeah. S 1> ตายก็ทราบแล้วด้วยปัญญาพอ mm hmm. เมื่อทราบด้วยปัญญาอันเป็นของแน่นอนแล้วเราจะไปโอนเอ็นไปที่ไหนอีก mm hmm. ไม่เช่นนั้นธรรมพระพุทธเจ้าก็โลกก็ไว้ใจไม่ได้ ถ้าผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมรู้ตามหลักธรรมแล้วยังแต่อนจะเอ็นเอียงหน้าเอียงหลังล้มท้ายล้มาอ,อยู่แล้วธรรมก็เป็นเครื่องยึดของโลกไม่ได้าทาาจิตใจของเรามันเชื่อตัวเองไม่ได้ก็คือมันยังไม่เข้าถึงธรรมในขั้นที่เชื่อตัวเองได้นั่นเอง การปฏิบัติจิตใจของเราเพื่อให้เข้าสนิทสนมกับทมเป็นการขั้นไปเพื่อความเชื่อตัวเองได้ตามหลักธรรมที่อ่านสอนไั้นั้นจึงเป็นจิตที่ควรอย่างยิ่งสำหรับเราทุกคนเราเกิดมาทุกคนไม่มีใครต้องการความทุกข์ความลำบากไม่ว่าทางร่างกายและจิตใจต้องการความสูกความสบายทั้งร่างกายและใจ,ใจิตใจความผงวัง,ง,ใจใจวมมงทุกสิ่ง สิ่งใดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราให้เป็นสิ่งที่พึุงปรารถนาด้วยกันทางนั้นแต่ทำไมมันไม่เป็นไปตามใจหวังกับขนะ้อจิตใจของเรามันยังไม่เป็นไปตามใจหวังเรานั่นเองไม่ใช่สิ่งนั้นม่เป็นตามใจหวังคือจิตใจไม่เป็นไปตามหวังมีความบกพร่องในตัวเองจึงต้องการสิ่งนั้นจึงต้องการสิ่งนี้เมื่อต้องการไม่ได้ด้วยความหิวประเภทหนึ่งแล้วก็วเกิด ความทุกข์เกิดมาในประเภทหนึ่งอีกจำปิดขังนล้วปฏิตามผิดุกข,ขังปารถนาจึงไม่สมหวังนั้นเกิดความทุก,นะทกข์คือความบกพร่องจึงต้องปารถนาจึงต้องการเมื่อไม่ได้เข้ามาตามใจหวังก็เกิดทุกข์ได้ขึ้นมาแล้วก็เกิดทุก,ทกข์คือประเภทหนึ่งเพราะเหตุอะไรจึงต้องเป็นนั้นเพราะเรื่องของดิเลตความต้องการสิ่งนั้นสิ่งนั้นนั้นด้วยความอยาก ความหน้าของกิเลสเวลาได้มาก็ได้มาด้วยอำนาจของกิเลสรักษาด้วยอำนาจของกิเลสซูญไปหายไปด้วยอำนาจของกิเลสมันก็เป็นทุกข์กันทั้งนั้น,นถ้าเรื่องทาแล้วได้มาก็ตามไม่ได้มาก็ตามไม่เป็นทุกข์ผิดกันตรงนี้นี่ความสมบูรณ์ของจิตกับความบกพร่องของจิตจึงต่างกันคนละโลกแม้จะชื่อว่าจิตด้วยกันก็ตามจิตดวงหนึ่งเป็นจิตที่สมบูรณ์ เป็นที่จิตดังหนึ่งเป็นปบริกวามบกพร่องทั้งสองอย่างนี้จะทรงตัวได้ต่างกันอยูมากดวงหนึ่งทรงตัวไม่ได้ต้องเอียงต้องเอียงต้องวุ่นต้องวายหานั้นมาเกาะไอมาศัยยุ่งไปหมดแทนที่จะสะดวกสบายตามที่อาศัยนั้นอาศัยนี้ไม่กลับเป็นทุกข์เป็นระบากเพราะจิตนี้เป็นความบกพร่องอยู่แล้วจะใช้อะไรมันก็บกพร่องในตัวงมันนั่นแหละ ท่านจึงสอนให้ทำใจให้ดีให้ดีไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงขั้นสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ตลอดเวลานอะไรจะบกพร่องก็ตามอะไรจะดีกลมีการในร่างกายเครื่องใช้ไม่สอยที่เราเคยอาศัยมาดั้งเดิมอะไรจะขาดกปบกพร่องไปนั่นก็มมีอะไรเป็นปัญหาเพราะจิตไม่มีปัญหากับสิ่งเหล่านั้นแล้วสิ่งนั้นจะมาเป็นอันตรายต่อจิตได้อย่างไร เรื่องเป็นอันตรายก็คือผู้กิจเป็นผู้สร้างขึ้นมาใช่เองที่มาเป็นพี่เป็นภยัยกับตัวเองนานมีนารักธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เราได้ยินแต่ชื่อว่าธรรมธรรมธรรมไม่เคยเข้าสัมผัสใจสมาธิก็ได้ยินแต่ชื่ออ่านแต่ชื่อของสมาธิอืทั้งวันทั้งคืนแต่ก็ไม่เคยเห็นตัวเห็นงค์งของสมาธิแท้ อ่านึ้นเรื่องปัญญาอ่านท่านมันฉลาดย่างนั้นฉลาดอย่างนี้แล้วก็อ่านชื่อของความฉลาดแต่ใจของเรามันก็โง่นี่ยอ่านมรรคอ่านผลอ่านสวรรค์อ่านิพานษ์แล้วอ่านก็ได้ทั้งนั้นเลยตัวมรรคตัวผลตัวสวรรค์ตัวนิพานจริงมันไม่ปรากฏมันไม่สัมผัสภายในจิตใจมันก็ทุกข์อยู่อย่างเดิมเนี่เพราะงั้นค้นหาตัวให้เจอได้ชื่อแล้วไม่ได้ตัวมันก็เช่นเดียวกับโซนกับมารนั่น ถือร่ายกี่คนก็ตามกี่ตัวก็ตามมันเจะฉกจะรัเจะปล้นจาสะดมบ้านเมืองให้เกิดความเดือดร้อนมุ่งมายอยู่แล้วได้ชื่อมันจะมาทั่งโคตรมันมามันก็ไม่ทําอะไรให้ดีขึ้นมันคงฉกคง,คง,คคงร,กรักคงปล้นคงเฮือมีตามเดิมนอกจากจะได้กลัวมันมาเสียเท่านั้นบ้านเมืองจะร่มเย็นอันนี้เราได้แต่ชื่อของมรรคของผลของสวรรค์นิพพานของสมาธิของปัญญาและได้แต่ชื่อของกิเลส มีกี่ขัน้นงได้หมดแต่แล้วก็ไม่ไวายที่กิเลสจะมาทําลายคนไม่ไวายที่กิเลสจะมากอบวนเราให้รับความยุ่งยากหุนวายอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราได้จะชื่อนักทื่อผลชื่อสวรรค์ที่นิพพานก็ไม่ไวายที่เราจะเป็นทุกข้าใจไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพื่อความถูกต้องี้งามจึงต้องบําเพ็ญตัวของเราให้เป็นไปตามนั้นทันมาสมาธิภาวนาเป็นไง ผลของการภาวนาทำจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นแล้ววิธีทำ,ทำทำอะไรจึงจะมีความสงบร่มเย็นเราก็ศึกษาวิธีทำเช่นกำหนดพุทโธทำโมือสังโฆบโุตราก็ตามกำหนดอนาตาให้ิก็ตามแล้วแต่เริจิตใจของเราที่ชอบเรานำเอามากำกับรักษาจิตใจของเราซึ่งมันเคยสายแต่ด้เกาะนั้นเกาะน,นี้ที่นี่ให้เกาะทำคือคำบริกรรมภาวนาด้วยความมีสต,ติตั้งอยู่กับจุดนั้นและยอมให้จิตสายแต่ไปน สิ่งต่างๆซึ่งเคยนาเรื่องรามมาครอบครตัวเองหรือดุยแย่ครอบครให้รับความทุกข์ำลังบะาให้อยู่ในจุดเดียวคือภาวนานั้นนี่เรียกว่าเราทําตามวิธีเพื่อความสงบดัง,งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้จิตเมื่อได้รับการบังคับบัญชาด้วยสติทางที่ถูกต้องย่อมยำเข้าสู่ความสงบความสงบปรากฏขึ้นในจิตเราก็ทราบว่าความสงบนี้เป็นอย่างนี้แล้วในขณะเดียวกันเมื่อจิตมีความสงบ ความสบายก็ปรากฏขึ้นมาภายในใจของเรานี่เราเห็นตัวแล้วนี่เห็นตัวความสงบของจิตด,ด้วยเห็นความสุขที่ปรากฏขึ้นจากความสงบนั้นด้วยนี่เราจะเรียกว่าจิตของเราเป็นสมาธิก็ได้ไม่เรียกก็ได้จิตมีความสงบเยือกเย็นอยู่ภายในใจิตใจคือจิตที่ได้หลักฐานหรืออาหารที่เหมาะสมจย่จิตใจย่อไม่เดือดร้อนเพราะไม่ใช่อาหารพิษเหมือนอาหารที่เราเคย คิดเคยปรุงเคยแก่ทั้งหลายนั้นส่วนมากเป็นอาหารคลิกคิดเอามาเท่าไรก็ามาเผาลนตนเองให้เกิดความเห,หนือยล้นบายแล้วสั่งมาสายอย่างนั้นบางทีจะนอนไม่หลับเพราะความคิดมากแต่เราก็ไม่รู้จักวิธีดับรู้แต่ว่าวิธีก่ออย่างก่อไปแต่วิธีดับไม่รู้หิ้วแต่วิธีคิดวิธีปรุงยุ่งไปหมดแต่วิธีที่จะระงับดับความคิดความปรุงตนเพื่อความสงบนั้นไม่รู้นั่นเองทุกมันจึงตามมาอยู่เรื่อยๆบน่นทาไรมันก็ไม่สมําเร็จประโยชน์หาว่าความบ่นนี้มันสําเร็จประโยชน์ ทุกได้ดับไปแล้วครก็บ่นได้ทั้งนั้นแล้วไม่จําเป็นเพราต้องมาพูดปฏิบัติอันใดทั้งหมดบ่นให้ทุกพินาธทิพายไปหมดน่ะคนจะได้มีแต่ความสุขก,กันทั้งโลกเพราะบ่นได้ด้วยกันแต่นี่ไม่สําเร็จประโยชน์เพราะการบ่นเฉยล้วต้องทําตามหลักที่ท่านสอนวิธีทำก็ลังที่อธิบายแล้วนี่ขั้นที่ว่าจิตจะเป็นสมาธิจิตจะมีความสงบท่านก็สอนอย่างนี้ ภาจิจมีความสงบแล้วความสุขไม่ต้องถามความสุขภายในจิตใจที่เกิดขึ้นจ,จากความสงบเพื่อการภาวน,นานี้เป็นความสุขที่แลกพลาดยิ่งกว่าความสุขอื่นใดที่เคยผ่านมาแล้วในโลกนี้เมื่อกลับกดหรือสัมผัสเข,ข้าภารจิตนั้นเท่านั้นกี่ปีกี่เดือนก็ตามไม่ลืมถ้าเราความถูกอันนี้ไม่ขยืดขึ้นไปจิตไม่สงบมากขึ้นแบบกว่านี้ความสุขนี้จะเป็นเครื่องฟังอยู่ภายในจิตเลยไม่ตั้งใจจะจาก็จําได้ ก็เป็นความสุขที่เปลีประหลาดกว่าความสุขทั้งหลายที่เคยผ่านมามีท่านเรื่สมาธิสมาธิจะเกิดขึ้นได้โดยการภาวนาด้วยการบังคับจิตใจให้เข้าสู่จุดเดียวในคำบริกรรมเช่นอนาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเท่านั้นการกำหนดลมหายใจเข้าออกเราไม่ต้องไปคิดว่าลมมันสั้นหรือมันยาวหายใจเข้าหายใจออกไปถึงไหนมัง่งไม่ต้องไปตามขอให้รู้อยู่กับความสัมผัสของลม ที่ไหนที่ลมบัดผมากที่ผ่านเข้าออก ừ, ส่วนมากก็เป็นดันง้งจมูกกำหนดไว้ที่ตรงนั้นให้มีรู้อยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไงก็ให้รู้ลมที่เข้าออกนี้เท่านั้นไม่ต้องส่งไปไหนไม่ต้องไป,ปรุคุประ่จเรื่องมากเรื่องผลการบำเพ็ญด้วยความถูกต้องและด้วยความมีสติอยู่ในจุดลมแห่งเดียวนั้นเป็นการสร้างมรรคคือสร้างหนทางเพื่อความสงบอยู่แล้วเมื่อสติมีความสืบต่อ,ตอ อยู่ด้วยการรู้ลงลมละเอียดก็ทราบแต่จะไปปรุงว่ามันจะละเอียดไปแค่ไหนอีกต่อไปให้ทราบอยู่เพียงเท่านั้นแล้วก็จะลมละเอียดใจก็ละเอียดและสุขก็ค่อยปรากฏนีขึ้นมาเอง,งนี่ท่านเรียวอุบายที่ถูกต้อง้ากผู้กาหนดพุทโธหรือทดดําบทใดก็ตามก็ให้รู้อยู่กับทาบทนั่นเท่านั้นจิจยัง้าสู่ความสงบ พอจิตสงบแล้วเย็นได้หมดเกิดความแปลกประหลาดเกิดความอัศจรรย์ในตัวเองปรากฏว่ามีคุณค่าขึ้นมาแล้วแบบนี้นะแต่ก่อนไมไ่คิดว่าเรามีคุณค่าอะไรนอก,นอกจากความเสยขันเฉยเฉยถ้าหากว่ามีคิดว่ามีก็เป็นความเฉยขันเฉยเฉยพอความสมบางบได้ปรากฏขึ้นภายในจิตจะเห็นดวงจิตเด่นชัดแล้วเป็นความสุขเกิดขึ้นในจุดความรู้ที่เด่นชัดนั่นแหละนั่นแหละเป็นจุดที่มีคุณค่าเป็นจุดที่มีราคา อ๋อเรามีคุณค่าเรามีราคามีความแตกหลาดใจเกิดความสนใจขึ้นในจุดนั้นแล้วพยายามบำเพลิให้มากขึ้นโดยลำดับจุดนี้ยิ่งจะเด่นขึ้นไปเป็นความมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นความอัศจรรย์ภายในตัวเองแม้ใครไม่เห็นก็ตามเป็นความกระยิ่มอยู่ภายในจิตเัวกอิ่งอยู่ทั้งวันทั้งคืนเย็นเย็นภายในจิตนี้ผิดกับเย็นทั้งหลายเบาไปหมดร่างกายก็เบา อารมณ์ก็เบาจิตใจก็เบาใครว่าอะไรก็ไม่ค่อยจะปวดง่ายๆเพราะมีอารมณ์มีอาหารเป็นเครื่องดื่มนี่ไม่ได้หิวได้โหยนี่ในขณะที่หิโหยเราเรามองดูที่ในธาตุขันเรานี่แล้วเ,เราสั้เกจดูก็รู้ในขณะที่ธาตุขันกำลังหิโหยมากแม้แต่เห็นใบไม้ก็เข้าใจว่าเป็นผักไปเลยเพราะความหิโหยเราบังคับให้สําสคัญถึงนั้นถึงนี้ว่าเป็นอาหารเลยทั้งสิ้นอะไระก็เลยหล่อยหมดนี่พออิ่มแล้วมันก็รู้ ว่าอะไรเป็นผักอะไรไม่เป็นผักอะไรอร่อยไม่อร่อยต้อก็รู้จิตใจก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันเวลามีความอิ่มตัวพอสมควรมีอาหารคือทํเป็นเครื่องลืมอารมณ์อะไรเข้ามาสัมผัสก็ไม่ว่าแว่คามแคนไม่โกรธง่ายไม่ฉุนเฉียวอย่างง่ายๆอย่างที่เคยเป็นมาแต่ามากก็คิดเหตุคิดผลก่อนที่จะโกรธหรือไม่โกรธหรือใครพูดอะไรมานี่ไม่เอาความโกรธออกหน้าโดยถ่ยเดียวนา ทำพูดของเขาที่พูดมานั้นเอามาเทียบเทียมโดยเหตุโดยผลหากว่า,าสมควรจะยึดก็ยึดไม่สมควรจะยึดก็ปล่อยทิ้งเสียเพราะไม่เกิดประโยชน์หรือนม,มายุ่งกับตัวเองตัวเองก็จะเป็นคนยุ่งเข้าไปอีกคนหนึ่งกาจะไม่เกิดประโยชน์แล้วเกิดโทษจากตัวเองมีสมมีมีอย่างเหนือนสลับไปเสียนานนักปราชญ์ท่านเป็นอย่างนั้นทีเพียงขั้นสมาธิคือความสงบภา,ายในใจปรากฏขึ้นมา เราก็เห็นเราเป็นคนหนึ่งขึ้นมาแล้วโดยที่ไม่เกิดความต้องการอะไรเลยมันทเป็นในตัวเองว่าเป็นความต้องการขึ้นมาภายในตัวเองด้วยอำนาจแห่งธรรมคือความสงบของใจใจไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากโดยหลักธรรมชาติแล้วเท่าที่ใจไม่ปรากฏว่าม,มีคุณค่าอะไรก็เพราะสิ่งไม่มีคุณค่านั้นแหละมันครอบความจิตจนกานจล,ลายเป็นจิตเลี้ยวไหลไปหมดตัวก็เลยกลายเป็นคนเลี้ยวไหลคนไม่มีวาสนาเลยว่ายอย่างนั้นแหละทำนิจของไปเรื่อย ตำหนิเท่าไรก็ยิ่งด้อยลงไปด้อยลงไปเขาให้บำเพ็ญไม่พยุงตัวให้สูงขึ้นไม่สาเร็จด้วยการตำหนิเหตุที่จะตำหนิก็เพราะมันไม่มีอะไรปรากฏพราะที่มีคุณค่าภางจิตมีแต่ความรุ่มร้อนทั้งวันทั้งคืนดืินๆนั้งนอนรุ่งไปหมดเนี่นี่กป็ต้องตำหนิไปอย่างนั้นคนเราเป็นธรรมดาไม่ว่าท่านมาเราเป็นเหมือนกันหมดแต่พอจิตได้รัคบความสงบเยือกเย็นขึ้นขึ้นมาดั้นนั้นมันพอมองดูนั้นมองดูนี้ได้ฟังอะไรก็ฟังได้เจนหูดูอะไรก็ดูได้เจนตาพิจารณาได้ด้วยัา ไม่คอยชุนเฉียวอย่างง่ายๆนี่อำนาจแห่งความสงบของใจอำนาจแห่งความสุขของใจที่มีอาหารดื่มทําคนให้มีความเชื่องทําจิตใจให้มีความเชื่องต่อเหตุต่อผลต่ออารมณ์ทั้งหลายได้ดียิ่งกล้าพลทางด้านปัญญาโดยแล้วยิ่งมีความเฉลียวฉลาดแพลวพราวพิจารณาอะไรค้นคว้าอะไรเห็นได้ชัดเจน ความตายนี่พิาาจารณาเฉพาะตัวเองกระจายไปหมดทั่วโลกธาตุโลกอันนี้มันเป็นโลกตายเพราะเป็นโลกเกิดมาแล้วดังเดิกดนะเกิดเป็นต้นเหตุของความตายใครเกิดมาอะไรเกิดมามันต้องตายด้วยกันทั้งนั้นแต่มนุษย์และสัตว์นี่ที่สําคัญที่มีอายุเรือที่มีวิญ,ญญาณครอบที่ข้อสินอยู่นั่นแหละมันรับทราบทั้งความสุขความทุกข์ทุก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 อย่างก่อนที่จะจะตายแต่ละล่างแต่ละคนแต่ละคนโอ้โหทุรนทุรายจนกระทั่งคนไม่ไหวแล,แล้วตายไปนี่เป็นความทุกข์ ความเกิดก็เป็นทุกข์ในขณะที่เกิดขึ้นมาทีแรกแต่เราไม่รู้เฉยๆมันนอดตายถึงได้ยังเป็นมนุษย์มานั่นอ้อออกมาจากช่องแคบทําไมจะไม่สลบสลายไปคนเราแต่เราไม่เคยคิดเรามองข้ามไปเสียจึงต้องการจะได้เกิดจะเกิดความทุกข์ที่ปรากฏขึ้นในขณะที่เกิดนั้นเราไม่ทราบทั้ทงๆที่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นจ,งจึงไม่กลัวจึงไม่จึงกลัวแต่จะตายเกิดไม่กลัว ทางเวลาชุพิจารณาให้เสมอต้นสมอปลายโดยเป็นอดเป็นทางแล้วคือนั่นแหละเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์มาก่อนแล้วและจะส่งผลไปถึงความตายคนะุกจะต้องไปเป็นในระยะนั้นอีกมากมายนี่นี่เรื่องปัญญาพิจารณาอย่างนี้แหมก็แก,ก่ไปเรือยกันถึงแต่ต้นไม้มันก็ยังแก่แต่ไม่ทราบความหมายของมันว่าแก่ยังไงบ้างเรานี่ทราบแก่จังไหมแล้วทุกข์ก็แก่ไปด้วยทุกข์ก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวัน คนแก่มากอะไรทุกข์ยิ่งแก่ขึ้นโดยลํๆๆดาดับลำดับรีไม่ดีแบบขันจะไม่ไหวมันทุกข์มันลําบากมากนมีปัญญาแก่เจ็บตายโลคกระท่านี้มัน,เป,นเป็นโลกอันนี้เต็มก็ด้วยป่าช้านี่ช่องไหน พอจะว่าให้เราอยู่โดยรามีความผาสุขสบายไม่ส่องแก่ไม่ต้องชราข้ามข้าไม่ต้องได้รับความทุกข์ความหมากไม่ต้องลง้มหายตายจากกันในโลกนี้มันไม่มีมันมีแต่อันนี้เต็มไปหมดนอกจากก่อนหรือหลังเท่านั้นเองมันเป็นไปอย่างนี้ด้วยกันนี่คือปัญญาพิจารณาให้เห็นเหตุเห็นผลจิตมันก็ถอยตัวเข้ามาไม่เพิดไม่เพลินจนเกินเนื้อเกิตนตัวลุนเนื้อลุนตัวเมื่อจิตมันถอยเข้ามาก็ถอยด้วย ความรู้เรื่องรู้ลาวู้เหตุรู้ผลถอยเข้ามาก็ด้วยความสงบเป็นที่พึ่งของตัวโดยลำดับเพราะอานาจแห่งปัญญาเป็นเครื่องซักพอ้อสิ่งที่มัวหมอง,มองความหลงลงมาอยู่ภายในจิตใจกออกแล้วจิตใจก็มีความแผ่วพาขึ้นมาโดยลําดับน,นี่เรียกว่าพึ่งตัวเองได้โดยลำดับนะการที่พิจารณาถึงเรื่องความเกิดใจจากกาิตใจนี้เพื่อจะฉนหลักความรุ่งความหลงในสิ่งเหล่านั้นออกแล้วถอนตัวออกมาอยู่โดยเอกเทศคือไม่ต้องไปยึดอะไรด้วยอำนาจของปัญญา ที่การกรองสิ่งที่ให้เป็นประโยชน์ทั้งหลายออกจากจิตใจโดยลดําดับลำดับจนกระทั่ง,งจิตมีความบริสุทธิ์ขึ้นมา้วมหน้าของปัญญานี้นี่การดําเนินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะเห็นสาระของจิตใจตัวเองไปโดยลําดับลำดับเรียกว่าสร้างที่พึ่ให้ตนมีความแมน่นหนามันคงขึ้นไปโดยลําดับปัญญาพิจารณาเฉลียยฉลาดรอบตัว เท่าไรถึงขั้นปัญญาละเอียดยิ่งคำระจิตทั้งเราให้เข้าสู่ขั้นละเอียดคำระจิ่งที่สกกกสมอมทั้งหลายที่มันเกาะอยู่ภายในจิตหุ้มหอยภายในจิตให้ออกไปได้เป็นลําดับลําดาจนกระทั่งที่สุดแม้แต่ธาตุขันธ์ของเราซึ่งอยู่ในอัตัรของเรารับผิดชอบันนี้อยู่นี้ก็ตามก็สามารถที่จะรู้รอบขอบคิดรู้เท่าทันไม่ยึดไม่ถือถึงจะพาไปพามา เป็นอยู่ตลอดเวลาเรารับความผิดชอบเรารับความผิดชอบตามฐานะที่ได้อาศัยกันมาโดยตามหลักธรรมชาติของมันอย่างนต่างหากแต่ไม่ได้ไปยึดไปถือให้เกิดความสําคัญมั่นหมายจนกระทั่งเกิดความหนักภายในจิตใจของตนเองที่เกี่ยวกับกิเลสภาระอันหนักก็คืออุปาทานผู้เท่าถังปัญญาแยกดูให้เห็นรงฐานลงฐานเวลานี้มันเป็นอยู่ วาระต่อไปมันจะตายเนี่ย <iem. S 1> ก็บอกอย่างนั้นบอกตัวเองให้เข้าใจเรื่องความจริงอย่าหลงอันว่าให้รู้ตามเป็นจริงของมัน้า<ม>ชาอยู่กับตัวของมันสมบูรณ์อยู่แล้ว<ม>เราจะไปจับจองว่าไม่ให้ตายอย่าไปจับจองเอามันเป็นการฝืนคติธรรมดาจะเกิดทุกข์แก่เรามีปัญญาสอดแทรกไปเห็นทากตามเป็นจริงแล้วก็ปล่อยวางรูปก็ปล่อยวาง คือรูปกายก็ปล่อยวางเวทนาเกิดขึ้นดับไปดับไป,บไปรู้ตามหลักธรรมชาติของมันจะเกิดขึ้นภายในกายก็ตามเกิดขึ้นภา,ายในจิตก็ตามก็คือเวทนาอันเป็นที่ปรินามธรรมเป็นของที่แปรปรวนเป็นของไม่แน่นอนไม่ควรจะไปยึดไปถือไม่ควรจะไปเพ่งพิงกินอาศัยมันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาอันใดที่เป็นหลักแก่นฐานอันสําคัญก็คือสติปัญญาชักพ่อกระเดิมดับดับสิ่งที่ จะมีความผ่องใสขึ้นมาภายในตัวเองก็คือใจเมื่อรับปัญญาซักพอกหักสิ่งทั้งหลายที่เขาไปเกี่ยวข้องท่าน,นออกได้ด้วยปัญญาแล้วใจก็สว่างสวใจก็พึ่งตัวเองไปได้เดิมนบะสลัดทิ้งหมดด้วยอำนาจของปัญญาในบรรดาธาตุขันหรือกิเลสอาชาวะที่มีอยู่ภายในจ,ใจิตใจได้ซักพอกกันหมดโดยสิ้นเชิงนั่นแหละคือจิตที่พึ่งตัวเองได้เต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งใครอีกไม่พึ่งผู้ใดทั้งนั้นแม้แต่จะดูเฉพาะพระภาคพองพระเจ้าก็ไม่ทูลถามท่านไม่หวังพึ่งท่านเพราะเราสร้างที่พึ่งของเราอย่างเพียงพอแล้วภายในจิตใจนี่อย่างนี้แหละสาวกทั้งหลายท่านสร้างตัวของท่านท่านสร้างอย่างนั้นสร้างให้เห็นประจักษ์ตั้งแต่ความสุขในข่านเริ่มแรกจนกระทั่งความสุขอันสมบูรณ์ภายในจิตใจเหตุการสร้างใจจึงเป็นการสร้างยาก การปฏิบัติต่อใจเป็นการปฏิบัติยากงานของใจเป็นงานที่ยากแตเวลาได้ผลแล้วคุ้มค่าคนจึงไม่อยากทำเพรเห็นว่ายากแต่นักปราชญ์หรือผู้ที่เห็นการไกลที่นิพจารณาทบทวนต้นปลายเข้าเทียบเคียงกันแล้วก็อวดที่จะสร้างความดีไว้เป็นที่พึ่งของตนไม่ได้พยายามสร้าง เช่นร่างกายนี้เราจะอยู่อาศัยได้เพียงเท่านั้นเท <ITA> ่านั้นวันต่อจากนี้ไปเราจะไปอาศัยอะไรถ้าความดีไม่มีเชื่ออันดีไม่มีภายในจิตแล้วอะไรจะเป็นเครื่องสนับสนุนจิตอันใดที่จะเป็นเครื่องสนองความต้องการของเราที่มีความต้องการอยู่เสมอต้องการก็ต้องการแต่สิ่งที่พึงปรารถนาทั้งนั้นที่อันใดที่พึงปรารถนาของเราก็คือความสุขความสุขจะได้มาด้วยสาเหตุใดถ้าไม่ได้มาด้วยสาเหตุ่งการทําดีเท่านั้นไม่มีทางอื่นที่จะเกิดความสุขขึ้นมาได้เนี่ย นีหละสาเหตุที่จะให้เราเลยสร้างความดีแล้วก็สร้างตามหลักของคาท่านสอนไว้เราเชื่อทมเชื่อพระพุทธเจ้ายากลําบากแล้วก็ทำาลังที่ท่านทั้งหลายผู้อุตส่าห์มาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ก็กลายแสนไกทถ้ามามาได้ก็มาด้วยความเชื่อความ้งสัยมาด้วยความอุตส่าห์พยายามเพราะความเชื่อของพระพุทธเจ้าทั้งหลาลำบากแค่ไหนก็มาสลับเป็นสละตายสละเวลาเวลาสละทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงการแล้วพร้อมเสมอที่จะเป็นไปตามความจาเป็นลึก เหตุการณ์นั้นๆเราก็มาได้ถ้าว่าเราไม่ฉลาดอย่างนี้มันมาไม่ได้นะคนใครจะไม่รักไม่สงวนชีวิตของตัวเองใครจะไม่รักไม่สงวนของสมบัติเงินทองของเสียไปจรบบะระบาดจะเล่าจางเสียดาย้งนั้นเขาเป็นเราเป็นสมบัติของเราแต่ทําไมาเราถึงฉลาดได้ก็เพราะน้ําใจที่เพื่อต่อพระเจ้าพระทำประสงค์เพื่อตัวเองนี่แหละเราก็มาได้นี่พูดถึงเรื่องศรัทธาพูดถึงเรื่องปัญญาพิจะรณายากละบากแเราก็ทําได้ไปได้มาได้ แล้วการบำเพ็ญจิตใจเป็นสิ่งสําคัญเราอยากได้ปล่อยวางในสิ่งสําคัญให้เห็นว่าสิ่งสําคัญนั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรจะรักัดสงวน,นเป็นสิ่งที่ควรจะทะนุนถนอม,มนบำบุงรักษาให้ดีขึ้นโดยลำดับชาตินี้เราก็อาศัยใจอาศัยความสุขชาติหน้าเราก็ต้องอาศัยเหมือนกันชาตินี้กับชาติหน้ามันก็เหมือนกับวันนี้กับวันพรุ่งนี้แี่ยกกันไม่ออกสืบเนื่องจาก วันนี้ก็ไปเป็นวันวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันมะรืนเรื่อยๆไปสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี่ก็มาเป็นวันนี้สืบเนื่องมาจากชาติก่อนก็มาเป็นชาตินี้สืบเนื่องจากชาตินี้ก็ชาติหน,น้าก,ก็ราชาติมั้นเรื่อยๆไปนี่เป็นหลักธรรมชาติของจิตที่มีเชื้อแห่งมัตตอยู่ภายในใจิตใจจะแยกไม่ออกในเรื่องการเกิดการตายสืบต่อเนื่องไปโดยหนักหากจะมีพบมีชาติต่อเนื่องโรื่นักก็ตามขอให้มีคุณงามความดีเป็นสิริมงคลเป็นเครื่องพยุงจิตใจมีอยู่ภายในใจิตใจ ไปพบใดชาติใดถ้าเกิดอยู่ในวัฏฏะทุกขฐานก็ออยังมีความมีความสุขเป็นเครื่องสนองความต้องการจะไม่ร้อนคนอุตการมากนะจะไม่เลยรับความทุกข์ทรมานมากเพราะมีความสุขเป็นเครื่องบรรเทากันไปแล้วก็พอเป็นไปได้เนความสุขจึงเกิดขึ้นจากความดีเวลานี้เราก็มาสร้างความดีพยายามสร้างให้มากขึ้นโดยลําดับจนกระทั่งเป็นมหาเศรษฐีของความดีแล้วนั่นแหละ ทีนี้ไม่ต้องพึ่งใครอาศัยใ,ใครตามพระพุทธเจ,จา้าและสาวกทั้งหลายพึ่งเวลาท่านน,นิพพานท่านก็ไม่ยากอะไรเลยนิพพานได้อย่างสะดวกสบายธรรมดาธรรมดาราเมื่อสร้างจิตใจให้เต็มภูมิของเราแล้วไม่หวังจะพึ่งอะไรทั้งหมดเพราะพึ่งตัวเองได้แล้วเต็มภูมิของใจการเป็นไปของเราก็ไม่ยากตายที่ไหนแล้วตายได้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะการตายไม่ใช่แบบจะทําให้เราล่มจม เรื่องกายเป็นเรื่องธาตุเรื่องขันเรื่องความบริสุทธิ์เป็นเรื่องของใจเรื่องความดีเป็นเรื่องของใจเราดีทั้งดีเสมอไปไม่มีความร่มจมบริสุทธิ์ต้องสมุบริสุทธิ์เสมอไปไม่ใช่ความบริสุทธิ์เพื่อความร่มจมเราจะไปร่มจมที่ไหนข้าวเป็นของร่มจมเราก็เกิดมากี่พวกที่าตุแล้วทำไมมาเกิดได้อีกทำไมไม่ร่มจมไปเสียทางนี้เรามาเกิดได้ทําไมเนี่ยชาติหน้ามันก็มีอีกเช่นเดียวักับชาตินี้ <S <S 2> <S 2> เหมือนกับวันพรุ่งนี้จะต้องมีเช่นเดียวกับวันนี้นะเป็นอย่างนั้น ท่านขอให้พากันพิจารณาการบำเพ็ญกิจภารนาเป็นสําคัญสร้างจิตของเราให้มีสาระขึ้นจะเป็นที่อบอุ่มสบายจิตสบายใจการทําหน้าที่การงานอะไรก็ตามสมาธิภาวนาการบำเพ็ญคุณงามความดีนี้ไม่เป็นอุปสรรคต่อหน้าที่ทรงานใดทั้งนั้นนอกจากจะเป็นเครื่องส่งเสริมหน้าที่การงานให้มีความสมบูรณ์ให้มีความรอบคอบให้ถูกต้องในง,งานคดยลำดับะนั้นไม่มีอย่างอื่นที่การบำเพ็ญ ทำกระเพิ่นค่าสิทธิ์แต่หน้าที่การงานไม่ผลประโยชน์ชนอืน่นจึงขอยุติธรรมเทศนาเพียงเท่านี้